อ่าวันนี้เจอรถวัวคันครับรถวัวสวยๆอ่า คันนี้เป็นอ่ารถเพชรบุรีด้วยนะครับสวยสวยสวยมาก อ่า สวยเลยครับคันนี้สวยมาก แต่งได้เพียบเลยแต่งมาเยอะแยะเลยครับคันนี้ อ่า มีเจ้ามิชลินด้วย โอ้ก็ยาวมากครับยาวยาวแล้วเกิน โอ้หางก็ยาวครับ ช่วงยาวพิเศษเลยตัวนี้ สวยครับสวย เฮ้ยถึงเก่าก็สวยกี่แรงครับเนี่ยคันนี้พี่
สามร้อยหกครับ
สามร้อยหกอ่าพี่ตอนนี้พี่จะไปขึ้นวัวที่เอาไปไปนอนใช่ไหม
เพชรบุรี ครับครับ
กลับบ้านนอนก่อน แต่ว่าเอาวัวจากบ้านเราเนี่ยไปทางอีสานดิ
ไปนครพนมครับ
ไปนครพนมโอ้โหไปถึงกี่โมงเนี่ย
ออกออกออกจากเพชรก็หกโมงทุ่มสองทุ่มไปถึงนู่นก็เที่ยง
ออกเพชรหกโมงทุ่ม ถึงนู่นเที่ยงเลยนะ
ครับ
โอเคอ่า กวนถ่ายรูปหน่อยอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อ บังครับ
อ๋อครับเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไปนอนก่อนนะแล้วเย็นนี้ก็เอาวัว
น่าน่าน่าจะขึ้นครับ
เอาวัววัวไปอีสานเลย
ครับผม
โอเค เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมตามไปถ่ายทางนู้นมั่งเห็นจอดล้างกันอยู่สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ทางนู้น
มาจากช่องอะไรพี่
อ่าเนี่ยนะครับช่องของผมเป็นช่อง Srisukclassic เกี่ยวกับพวกรถนี่แหละแล้วก็มีพวกโมเดลด้วยการก็ลองติดตามกันดูเนี่ยสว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 ยมาก โอ้โหแว็บคันนี้ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าก็แต่งได้แบบสวยงามครับ งดงามเลย
ไม่ได้ล้าง
ไฟสปงสปอตไลท์กระจกมองข้างนี่พี่มองเห็นไหมเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ย
มองเห็นครับ
มองเห็นเนาะน่าจะเห็นทุกดวงครับคราวนี้เห็นเห็นเห็นรอบคันไปเลย
ความชอบ ความชอบ
ความชอบนะนี่มิชลินมิชลินมีชื่อด้วยแต่ละตัวแต่ละชัวมีชื่อมีชื่อใช่ไหม
ครับ
อ่ามีชื่อด้วยไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่มิชลินมีชื่อด้วยอ่า อ่าไอ้เจ้านี่มีโอครับ ไอ้เจ้านั่นก็เอกลินอ่าเห็นไหมอ่าสวยงามครับแปลกดีน่ารักดีอ่าแล้วก็แฝงความโหดไว้ในตัวด้วยนะครับอ่า